เรียนคณะผู้บริหารคณะครูที่เคารพทุกท่าน และสวัสดีพี่น้องชาวแดงเหลืองที่น่ารักทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวสุพนิดาวรรณชัย จากโรงเรียนเทิงวิทยาคม จังหวัดเชียงรายค่ะ รู้กลโกง ปราบคนโกง เป็นความที่สั้น กินใจไพเราะ และมีความหมายที่ยิ่งใหญ่ เพราะในสังคมไทยปัจจุบัน คนดีมีคุณธรรมเริ่มลดลง แต่คนขี้โกงกลับเพิ่มมากขึ้นค่ะ ระบาดไปทุกวงการ ยกตัวอย่างในแวดวงการศึกษา เช่น การโกงสอบครูผู้ช่วย โกงเงินชบค หรือแม้แต่นักเรียนระดับหัวกะทิของประเทศ โกงในการสอบเข้าเรียนแพทย์ ข้าราชการ หน่วยงานต่างๆ ถูกลงโทษจากการโกง ทุจริตคอร์รัปชัน การโกงจึงเสมือนแมลงพิษร้ายที่ระบาดเกาะกินแผ่นดินขวานทองของไทย จนไร้ความคนกล้า เป็นสนิมเกรอะกรังไปหมดค่ะ สภาพสังคมไทยเลวร้ายไปทุกขณะอย่างนี้ เป็นเพราะอะไรคะ ก็เพราะเราไม่รู้เท่าทันกลโกงของคนขี้โกง และไม่รู้จักกลวิธี ปราบคนโกงให้เด็ดขาดและสิ้นซากค่ะ รู้กลโกง ปราบคนโกง ดิฉันใครจะให้ความหมายของคำว่า กลโกงก่อนนะคะ กล ความหมายตามพจนานุกรมหมายถึง การลวงหรือล่อลวงให้หลง ส่วนโกงคือการใช้เล่ห์เหลี่ยมหลอกลวง การรู้กลโกงจึงหมายความว่า การที่เรารู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของคนโกง ซึ่งเราต้องไม่หลงกล เมื่อไม่หลงกล เราก็ต้องรู้จักทะลวงกลของเขาให้ย่อยยับ ทุกท่านคะ ดิฉันขอนำทุกท่านไปรู้จักกลโกงของคนขี้โกง และจะนำเสนอวิทยายุทธที่จะปราบคนโกงค่ะ กลโกงในที่นี้ดิฉันขอหมายถึง เล่ห์เหลี่ยมของบรรดานักการเมือง ข้าราชการที่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการบริหารงบประมาณแผ่นดิน โดยได้รับเงินเดือนเข้ามาบริหารประเทศ ซึ่งตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ เป็นการให้เข้ามาทำงานเพื่อท้องถิ่นไทย ประเทศไทย และเพื่อประชาชนไทย ให้เจริญรุ่งเรือง อยู่ดีกินดี มีความสุข ภายใต้ร่มพระบารมีแห่งองค์พระมหากษัตริย์ไทย แต่คนเหล่านี้ได้กระทำการที่ไม่ซื่อสัตย์คิดคดทรยศต่อประชาชนและบ้านเมือง โดยใช้กลโกง ดังนี้ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงเพียงเข้ามา บริหารงบประมาณเงินตรามหาศาล วางอำนาจบาตรใหญ่ให้กราบกราน อีแทรกแซงทุกวงการสถานเมือง นี่แหละค่ะ คือกลโกงของนักการเมือง ที่จะจ้องโกงตั้งแต่เข้าสู่ตำแหน่ง แล้วใช้ตำแหน่งหน้าที่ในการแสวงหาผลประโยชน์อย่างมหาศาล โดยไม่คำนึงถึงคุณธรรม ว่างบประมาณเหล่านั้นมาจากภาษีของประชาชนทั้งแผ่นดินค่ะ พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ ได้กล่าวไว้ตอนหนึ่ง เมื่อครั้งมาเป็นประธานในพิธีเปิด พิพิธภัณฑ์ต้านโกง จัดโดยสำนักงานปปช.ว่า ไม่ชอบคำว่าโกง อยากจะใช้คำว่าปล้นมากกว่า ซึ่งดิฉันเห็นด้วยค่ะ เพราะพวกเขาจะใช้กลโกงเข้ามาปล้นประเทศชาติ เยี่ยมโจรร้ายในคราบนักการเมืองข้าราชการค่ะ ซึ่งเราต้องไม่เปิดประตูค่ายให้กองทัพโจรเข้ามาปล้นเอาทรัพย์สินของแผ่นดินค่ะ ต่อไปนะคะเป็นวิธีปราบคนโกงค่ะ เงินไม่มากาไม่เป็นจงเว้นเถิด เพราะจะเกิดมหันตภัยอย่างใหญ่หลวง ประชาชนทุกข์ยากชามปอนมวยด้วยกลลวง ตามทะลวงตรวจสอบอย่ามอบใจ กลยุทธ์ในการปราบคนโกงของดิฉัน อยู่ที่เราคนไทยทุกคนต้องมีจิตใจที่เข้มแข็ง ไม่หวั่นไหว ไม่เห็นแก่อามิสสินจ้าง เลือกคนดีมีความซื่อสัตย์เข้าไปพัฒนาบ้านเมือง และช่วยกันตรวจสอบเป็นหูเป็นตา หาตัวคนโกงมาลงโทษตามที่กฎหมายบัญญัติค่ะ ดังพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล รัชกาลที่ 8 ว่า ถ้าคนไทยทุกคนถือว่าตนเป็นเจ้าของชาติบ้านเมือง และตามปฏิบัติหน้าที่ของตนให้ดี ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และถูกต้องตามทำนองคลองธรรมแล้ว ความทุกข์ยากของบ้านเมืองก็จะผ่านพ้นไปได้ ทุกท่านคะ นอกจากเราจะเลือกคนดีมีความซื่อสัตย์แล้ว เราก็ต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเรา โดยไม่รับไม่เลือกคนโกง เพราะความซื่อสัตย์สุจริต เป็นหลักธรรมของฟ้า เป็นคุณธรรมของดิน เป็นหลักการดำเนินชีวิตของคน ดังสุภาษิตจีนที่ว่า จงซื่อสัตย์ต่อตนเอง และให้ติดตามกันไป ดุจราตรีตามติดทิวา แล้วเราจะมิอาจหลอกลวงผู้ใดได้ และจะไม่มีใครมาหลอกเราได้ สวัสดีค่ะ